แบบนัยยะนั้น โสดาบันมันมีสามกลุ่มนะ เอกพีชี กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว โกลังโกละกลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราว สักตกตุปรามังเนี่ย นะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเทเวจามนุษย์เสจา ไม่เกินเจ็ดคราว นะ ภายในเจ็ดคราวไม่ไม่มีภพที่แปดสำหรับโสดาบัน อืม นั้นความเข้มข้นของโสดาบันไม่เท่ากัน แค่มีใจปราศจากความตระหนี่มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน อ้าวทำไมไม่หยิบตรงนี้อ่ะ ก็แต่แค่โสดาบันก็ ก็ตกกระแสแล้วอ่ะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานแล้วอ่ะ ใช่ไหม นี่สักกายทิฏฐิก็ต้องพูดให้ให้เยอะให้ลึกขึ้นไปอ่ะ นะ ศีลห้าสามข้อแรกสัมมาวาจาสี่ข้อ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน นะ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นอริยสัจ เห็นการเกิดการดับ โสดาบัน เห็นญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด คือเห็นเกิดดับ นะเห็นขันธ์ห้าเกิดดับในปัจจุบัน นะ เรียกว่าธรรมญาณ เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในอดีต นะว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วก็มีการเกิดการดับ เอาความรู้ตรงนี้ ไปใช้ในอนาคต ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงก็มีการเกิดการดับแน่นอน โยมคิดว่าคนในอนาคตสุขแล้วจะสุขแช่ทั้งวันไม่มีดับไหม รู้ได้ไง ประเมินจากตัวเราได้ใช่ไหม มันตรงเนี้ยมันรู้ได้เลยถ้าเรารู้จักดูตัวเราอะนะ คนที่จะเกิดมาข้างหน้ามันจะมีอายตนะไหม เราก็มันต้องมีนะหรือลูกหลานเรามันจะไม่มีหรือคนในอดีตมันมีไหม มัน ก็ต้องมีอายตนะ มันก็ต้องมีสุขทุกข์เหมือนเราหรือมีความอยากเหมือนเรา นะ อันเนี้ย ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ได้ นะ ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ใน อดีตอนาคตเนี่ยพุทธเจ้าเรียกอันวยญาณ นะ ญาณในปัจจุบันเนี่ยธรรมญาณ ญาณทั้งสองเนี่ยมีพร้อมในผู้ใดเนี่ย ผู้นั้นเป็นโสดาบัน